สรุปไงปอสามพัน
ยังไม่จบ
สามพันบ้าแล้วไม่เอา
อ่าพี่ลดให้ สองพันเก้าเก้าเก้า
เอาจริงก็แหละถ้าเกิดผมซื้อถึงผมซื้อหรอก
อืม
ปอซื้ออะไรวะปอ
ไม่อ่ะพี่พี่หลอกไง จะหลอกไปดิพี่จะไว้ให้แฟนพี่เล่น
นะ เอา
ไม่ขายครับ
โอ้
ซื้อรหัสพี่เอกกันแล้วกัน
รหัสแหละ
ฟรีไฟ
อะไร
จริงว่าจริงว่า
เอกมึงจะขายให้น้องกี่บาทเอก
ให้ฟรีเลย กู
เอก
ไปเถอะ
รักน้อง
เอามาฟรีให้กูดิกูจะไปขาย กูจะไปขายให้ร้าน กูขายให้ร้านสักห้าร้อยนี่ออกแน่นอน
ไม่ออกมันล็อกเฟซมันไม่ออก
และงั้นกูเอาไปแจกใน TikTok ถ้าคนติดตามถึงหนึ่งพันเมื่อไหร่จะแจกรหัส Free Fire นี่ไง
คนติดตามผมเต็ม
สวยเลยกู เอ้เพื่อนเพื่อนโรงเรียนกูแม่งมีคนเหลี่ยมนะเว้ยแบบให้คนมาติดตามมาแล้วมันจะแจก บัตรทรูอ่ะทีเนี้ย มันก็เอา ตัวเองอ่ะไปสร้าง
แล้ว
สร้าง TikTok ใหม่แล้วก็ถามว่าเป็นคนอื่นได้ไอ้เหี้ย
พี่กิน
ก็เลยรหัสมันไม่มีอะไรปอจะเอาไปทำไม
อะไร
อยากได้หมัดไฟอ่ะมีปัญหาอะไรปะไอ้ยหมัดไฟตมะ
เห็นไหม
เออพี่มีแค่ไซตามะ ชุดผู้แล้วก็พวกเสื้อแหลงเก่าอ่ะมีแค่นั้นแหละ
นั่นแหละอยากได้แค่นั้นแหละ
แม่ง skin ปืนอย่างกากอะ ชุดแม่งก็ไม่โหดอ่ะชุดไม่มีชุดมีอะไรมีแต่ชุดแบบฟรีอ่ะ
เอาหมดเนี่ยผมอ่ะร้องฟรีเลยที่คืนฟรีอยู่ยูพี
เชื่อคนว่ะ
อืมยูพีพี่มีอยู่
เจอคนว่ะ
มาหาผมด่วนมาหาผมด่วนพี่พี่มาอยู่
เอกมาช่วยแล้วเอกมึงอยู่ไหนเอก
ดาวสอง
ป้ายเรากับผมหน่อย
ปอนไหนขับรถมามารับพี่ดี
รถผมยังไม่มีเลย
กูมาช่วยแล้วเอกกูมาช่วยแล้ว เอ ดับเบิลยู ไหมปอ เอ ดับเบิลยู ไหม
อ้าวคนนี้พี่คิมเหรอเบอร์หนึ่งอ่ะ
อืมพี่นี่แหละ อะไรพี่ไปช่วยเอกอยู่พี่ไม่ได้มาหาปอ
ตายหมดแล้ว
ส่วนเอกกำลังไปช่วยเพื่อน
ตัวเหี้ย
มากกว่าสามปอเกาะสามมันโหดกว่าเกาะสี่นะเว้ย
เหี้ยคนอ่ะ อุ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูลืมกดนี่ล็อกเมาส์ช่วยหน่อยครับ
เอกเพื่อนรัก ล็อกเป้า
ตัวในบ้านผมขอแล้วกัน
เดี๋ยวลงไปแก้แค้นอ่ะปอ อุ้ย ไอตัวนี้พี่มันยิงพี่ยิงไปตัวแรก
เออแม่ง กูกินไข่เมื่อเช้าเนี่ย ตดกูแม่งเหมือนไข่เน่าเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยเอาหกร้อยนะครับผมจะลงไปแก้แค้น
มันใช้ความเลย
เอาเอกจะตายเหี้ย
โอ้ หารถอีก
ขึ้น เออปอ ปอคุยกับสาวหน่อย
คิวคูลดาวน์อยู่
ครับปอ
สาวไหน
อะไรปอมีแฟนอยู่อย่ามาหลอกพี่
ร้องดีเลย
มีตลอดแหละปออะ เอกมาช่วยมาเพื่อนไหนคนกูอยากเจอ
เฮ้ยนั่งบิ๊กฟูดดีกว่า
ไม่มันช้า
ในโรงเรียนเนาะ
มันนั่น
อาจจะไปชุบกัน
นู่นไงหลังกล้องอ่ะ
เอกเท้าขึ้นเพื่อน กูโค้มอยู่เพื่อน เจ็บเจ็บห้าสองเอกสวย สวยเพื่อน
คิวคูลดาวน์อยู่
อะไรปออยู่ระเบิดอะไรมันอยู่นู่น
คิวคูลดาวน์อยู่
อยากได้ ยู เอ็ม พี อ่ะ
อะไรมันกำลังออกไม่ต้องลงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
สภาพ
มันออกได้มึงเห็นไหม เนี่ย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 
อื้ออื้ออื้อ
เนี่ยก็มันออกได้ เหี้ย ไม่ออกได้จริงเฉยเลยเหี้ยไม่คาดฝันเลยนะ เอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นเฮ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไร
ลงลงลง
ลงอะไร รถกูรถกูเหี้ยอีกรถกู ไป
ขโมยรถเพื่อนผมเอง
เอ้ามึงไม่ขับอ่ะเอก
เฮ้ยแล้วผมไปไงอ่ะ
ปอมาขับดิ
หน้ากู
ไปไปไป
ฟิวเดินไปด้
ชนไอวอลเลยชนไอวอลเลย ไปชนไอวอลมันไม่ใช่ไอวอลมั่วนะ ชนไอวอลมัน เม็ดเดียวพอ
เฮ้ย
วางประตูวาร์ปแล้ว
นี่ไงเจอกูยิงหัวเม็ดเดียว โอ้ยที่หนึ่งอีกแล้ว
อืมมันมาปั๊มแรง
ชิวๆครับก้าวบูย่า ก้าวบูย่าชิวๆจะไม่พูดเยอะจะไม่พูดมากอะไรทั้งนั้น ก้าวบูย่า
ถูก